เหี้ยกลับมาตีหนึ่งไอ้สัตว์จะขึ้นห้องตีห้าไอ้เหี้ย
โอ้ยอันนั้นมันมึงสารเลวเองโทษเขาอีก
ขอให้ลูกเป็นเด็กดี
เป็นเด็กด
ขอให้เมียมีงานดีๆทำขอให้
ี ใช่ แล้วขอให้ร้านไหนก็ได้ไม่ไล่ไอ้เฮี้ยนี่ออกเวลามาร้องเพลง
ขอให้เรา ขอให้โลกทุกโลกขอให้คนทุกคนบนโลกใบนี้มีความความสุข
อ่า Happy birthday
ผมว่า โอเคเรานั่งเทียนได้แล้วใช่ไหม เอาไปนั่งเหรอเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนั่งเทียนเขาดิ
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว เฮ้ย ไม่เขาเขาเป่าเสร็จเขาต้องไปหน้า
บัสบัส บัส บัสเปิดไฟหน่อยเลย
เอาไปใช้
เอาเหรอ
ลูกกินเทนเอาไปกิน
เฮ้ยสองคนไปเป่าที่ร้านลูกไป
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาด้วยไม่เอา
วิดีโอนี้วิดีโอวิดีโอ
ออกวิดีโอจะเก๊กกับพี่อะไรวิดีโอไอ้สัส
เอาไอ้มึงไม่บอกไอ้ควายกูไม่รู้ สวัสดีเจ้าวันนี้มาจากเชียงใหม่แค่หมูลำตี้สุดค่ะอันนี้อันนะเจ้าเป็นแค่หมูที่เป็นว่าโอท็อป
ขายของแล้วอันนี้ขายของแล้ว
ร้านเจ๊แจ๋วทั้งหลังเจ้ามีน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกตาแดงลาบเลิบราบราบมีน้ำพริกมีราบ
ของ ขายของแล้ว เฮ้ยวัน
ที่สุด
วันเกิดเขาแย่งซีนเขานะ
อ้าวเหรอ
ขอบคุณพี่แจ๋วมากถ้าไม่ได้พี่แจ๋วนี่ไม่ได้แค่หมูแดงนะนี่สัส
อ่า กูนี่บุญคุณกับมัน
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้ครับว่าลูกกูแม่งต้องตายแล้วเนี่ย
อ่า
เออเพราะว่ากูไปทำงานคนละเวลากับเมียนะ
เห็นไหม แค่หมูนี่ลำที่สุดมาจากเชียงใหม่เข้าทรงเข้าซอยถ้าแบบว่าเข้าซอยกับไปเข้าในมุมในตึกอะไรอย่างกันแล้วแต่ น้ำงงน้ำเงี้ยวว่ากันไปนะเจ้านมจีนน้ำเจียวที่ร้านเจ๊แจ๋ว
น้ำน้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยว
อ๋อ
น้ำเงี้ยว
นะคะอันนี้ขอให้น้องมีความสุข
ขอบคุณมากพี่แจ๋ว